สำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับตู้คอนโทรลเนี่ยนะครับหนึ่งตู้เนี่ยจะประกอบด้วย สอง วงจรนะครับ วงจรที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าวงจรกำลัง วงจรกำลัง หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าวงจร power นะเรียกทับศัพท์ได้นะครับ power นะครับวงจรที่สองเนี่ยเรียกว่าวงจรควบคุม ภาษาอังกฤษเรียกว่า control นะครับ จะเรียกทับศัพท์ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวงจรกำลังครับ จะประกอบไปด้วยครับ อุปกรณ์หลักๆเนี่ยจะมีเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ตัวหลักเลย เอาไว้ตัดต่อวงจร แล้วก็ตัดต่อไฟที่จะเข้าตู้ control ของเรานะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็น magnetic ครับ MAG ครับ magnetic contactor ที่เรารู้จักกันเนี่ยครับนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะรับไฟจากเบรกเกอร์ แล้วก็ส่งผ่านไปที่มอเตอร์อีกทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดต่อไฟที่จะไปจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ ตัวต่อมาครับจะเป็นตัวป้องกันมอเตอร์ใช้โหลดเกินพิกัดของมันครับ เราเรียกว่า overload ครับ overload ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมาจ่ายที่มอเตอร์นะครับ จะเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสหรือสามเฟสก็แล้วแต่นะครับ โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราข้ามมาดูฝั่งวงจรควบคุมบ้างนะครับ หรือวงจร control เนี่ยครับวงจร control ครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ครับฟิวส์ครับ เราเรียกว่าฟิวส์ control ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นครับ overload ครับอ้าว overload มี สอง ตัวนะครับ แต่จริงๆมันคือตัวเดียวกันนะครับ ตัว overload เนี่ยก็จะมีหน้า contact หลักนะครับ ที่ใช้กับวงจรกำลัง แล้วก็หน้า contact ช่วยที่เราเรียกว่า NONC ครับ มาใช้กับวงจร control นะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ครับ สวิตช์สำหรับปิดครับสำหรับปิดนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดครับ จะมี สอง ตัวแยกกันแบบนี้นะครับ ถามว่าสลับกันได้ไหมไม่ได้ครับ พวกนี้คือเรียงตามลำดับแบบนี้ พวกนี้ก็เรียงตามลำดับแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นวงจรมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมาเข้าที่คอยของ magnetic ครับนะครับอ้าว mag โผล่มา สอง ตัวอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยในวงจรกำลังเนี่ยนะครับ magnetic เนี่ยเราจะใช้หน้า contact หลักนะครับเป็น main contact ส่วนในวงจร control เนี่ยเราจะใช้คอยครับ ตัวนี้เป็น contact ใช้หน้า contact ส่วนในวงจร control เนี่ยเราจะใช้คอยที่จะไปควบคุมการทำงานของ magnetic อีกที นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จบครับออกไปครบวงจรที่ neutral ครับ วงจรที่ neutral นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าถ้าให้สรุปเนี่ยวงจรกำลังกับวงจรควบคุมเนี่ยทำงานต่างกันยังไงนะครับ วงจรกำลังเนี่ยจะมีหน้าที่รับไฟแล้วไปจ่ายให้กับมอเตอร์โดยตรงเลยครับ ส่วนวงจรควบคุมเนี่ยจะมีหน้าที่ควบคุมการทำงาน ของมอเตอร์ตามเงื่อนไขที่เราออกแบบครับ เพราะเนี่ย พูดง่ายๆ คือวงจรควบคุมเป็นตัวสั่งการ วงจรกำลังเป็นตัวจ่ายไฟ โอเคไหมครับ ทีนี้เนี่ยใครที่สนใจจะเรียนแบบเชิงลึกกับผมเนี่ยนะครับ ในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ครับ ตรงกับวันเสาร์นะ ผมจะเปิดสัมมนาสด ชื่อคอร์สว่า shortcut งาน control สรุปเอาการออกแบบวงจรตู้คอนโทรล การไล่สายการแก้ไขต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในคอร์สนี้นะครับ ผมจะสอนเวลา เก้าโมงเช้าถึง บ่ายโมงตรงนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่เข้ามาเรียนได้นะครับ ใครที่เป็นมือเก่าแล้วติดปัญหาหน้างานอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเรียนกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนปกติคอร์สนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมให้ราคาพิเศษนะครับ จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่จะสมัครนะครับ ทักไลน์ไปที่ at sign ไลน์นะครับ at sign แล้วก็พิมพ์ครูวุฒิครับ K R U แล้วก็ W แล้วก็ตัว T สองตัวนะครับ ทักไปแล้วพิมพ์ว่าโอเค สามเก้าเก้า พิมพ์คำนี้ไปครับ ระบบอัตโนมัติจะส่งช่องทางการสมัครเรียนให้ หลังจากนั้นท่านก็จะเข้ากลุ่ม มีให้สองกลุ่มนะ กลุ่มแรกเนี่ยเข้าไปเนี่ยเรียนได้เลย เป็นการทบทวนพื้นฐานงานไฟฟ้าและงาน control เอาพื้นฐานให้แน่นๆก่อน แล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยมาเจอกันในเรื่องของการออกแบบวงจรควบคุมตู้คอนโทรลนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็สมัครไปที่ไลน์นี้นะครับ พิมพ์โอเคสามเก้าเก้า แล้วมาเจอกันในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนะครับ